เป็นไงล่ะถือมีแป๊บเดียวอ่ะ
ดูหลังดูหลังให้หน่อย
แล้ว
แมส
จำพี่สุได้ปะเนี่ยจำพี่สุได้เปล่า
จำได้
อ่า
จำเจ๊ได้ป่ะเจ๊ได้ป่ะ
เจ๊
เจ๊เจมเห็นเจ๊บนเวทีไม่ใช่เจ๊
แบทเอารถออกมายัง แบทเอารถออกมายัง
มาแล้วค่ะรถอยู่นี่
เบอร์เหรอ
เบอร์เหรอ
ประตูอยู่
ใครมีกระดาษเปียก
ต้องแกะเปลือกด้วยนะเดี๋ยวกินทั้งเปลือกอ่ะ
มา
กินทั้งเปลือก
บ๊ายบาย
ปิดค้างมาไหม
มามา
ฝั่งนี้
มาสิเอาให้น้อย เอาไหม
ไม่ใช่หมวยนะหัว บ๊ายบายบ๊ายบาย
โกรธ
บ๊ายบาย
โกรธ
หมา
ไม่ หมา
บ๊ายบาย
ใครเหยียบเท้า
ขยับขยับ
ผมไม่เหยียบผมไม่เหยียบเท้าใคร
ปลากระป๋อง เหยียบเหยียบ ออกดีกว่า แล้วของป้า